สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ วันนี้อนันต์ทั่วกับพาพ่อแม่เอื้อยน้องว่าเบิ่งเอางัวคือเก่าละพี่น้องอ่าครับนี่คอกนี่ครับสามตัวแดงๆงามๆนี่พี่น้องเนาะ เอาคันพี่น้องเห็นแล้วมากกะโทษทักเอาเด้อพี่น้องเบอร์ก็ขึ้นไปทาเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะ ครับอ่าท่านใดที่มองหางัวอยากดึงงัวไปเลี้ยงครับหาพันพ่อซอกบ่เห็นครับ อ่าพามาเบิ่งเอานะครับนัดนี้มื้อนี้เนาะครับเนาะ ดีงามทำใดก็จะค่อยว่ากันไปพี่น้อง คันมักเราก็ทักโทรถามเลยครับเนาะบัดนี้ไปพอกับเจ้าของเพิ่นเลยครับ นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเอาคอมเนาะ
ครับผม
นี่ครับเอาคอมหอยคอมนี่แหละครับ
ครับผมมือนี้ก็มาพบพ่อกับผมครับหอยค่อมครับผม มือนี้มาเปิดสามตัวครับผม ม่านสองตัว
สามตัว ม่านแม่ม่านสองตัว
ครับผมแล้วก็กับแม่สาวครับผม
อันอันนี้แม่สาวป่ะ
ครับผม
เอาเข้าเบิ้งแม่สาวก่อนเนาะ เบิ้งแม่สาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
นี่ครับมาเบิ้งแม่สาวครับแม่นี่เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สี่สิบเก้าครับผม
โอ้สี่หมื่นเก้าพัน
ครับผม
โอ้พี่น้องสี่หมื่นเก้าพันราคาอิงเหนืออยู่ตัวนี้เนาะ
ครับผม
สี่หมื่นเก้าพันนี่เพิ่นเป็นงัว บ้านนี่พาลูกจากเทียมมันบ่
ครับผมง้อแม่สาวกำลังได้สองปีหน่อ้ยๆครับ
โอ เขามาได้สองปีน้อยๆนี่ครับ เอาเบิ้งช่วงเล็บได้พี่น้องเด้อนี่ช่วงเล็บโอเคใส่ได้เนาะ ช่วงเล็บ นี่ครับ ช่วงหางโอ้ค้นหางดีพอสมควร หนาโหนกนู่นดีครับสูงหลายไปหน่อยหน่อยเนาะ
สูงร้อยห้าสิบกว่าครับ
สูงร้อยห้าสิบกว่าห้าสิบบวกเนาะ
ครับผม
ครับมีเปียกเขาเมียนไฟขาวๆอยู่ตัวโหนกดากเพิ่นนะครับเนาะ โอ้ สี่สิบเก้าพี่น้อง ราคาห้องไว้ครับนี่ ลำตัวเงาอาดหลาดเพิ่นนี่เนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องได้ไปกะ ไปทับเอาเนาะครับเนาะ มันท่านขึ้นจากเทียบไปแล้วเนี่ย
ยังครับใกล้แล้วครับพูดถึง
ใกล้ขึ้นแล้วบ่
แมนเพราะว่าหมอบอกว่าใกล้จะขึ้นแล้วล่ะ
อืม โอ้
อีกบ่โดน
อันนี้ครับสี่สิบเก้านะครับเด้อนี่ หน้าตาแข้งขา ดากหน้านี่ทรงนี้แหละพี่น้องนี่ มักแบบนี้สี สีเหยียบสีแดงเนาะ
แมนครับ
มันออกมาเหลืองแดงๆหมดเลยครับพี่น้องนี่ นี่แต่ว่าหลังแดงเคืองๆด้วยนี่ เพื่อนครับ <laughs> ดังแดงเคืองๆแต่ลงมาผ่าช่วงล่างนี่สิเป็นนวลๆนะครับเนาะเป็นนวล เอาครับ
ยางโชว์
ราคาสำนีพี่น้องผมโชว์ไปเบิ่งเลยโอ้กกหางเขาทาวะ ลำหางงามไปยืนกับงาม บัดนี้สิพาไปเบิ่ง แม่ม่านเนาะ
ครับผม
นี่ครับบัดนี้มาเบิ่งแม่ม่านได้ครับบัดนี้แม่ท้องครับ แม่นี่ราคาอยู่เท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดไว้หกหาครับผม
หกหมื่นห้าพัน
ครับผม
โอ้เครื่องดำปีเลยครับ
ครับซีวครับผมโอเอสเคครับ
ลำหางสวย ตัวนี้ป่ะ
ครับ เอส เคห้าเก้าสี่
อ่าเบิ่งครับ อืมนี่นี่ครับ ทับพอนี่ไปเด้อครับนี่ไม่ใบไม่บือไม่หลอดเนาะนี่ทับพอนี่ไปครับนี่
ครับผม
เอช เค ห้าเก้าสี่ มือพันทับยี่สิบหกสิงหาคม กำหนดคลอดไว้หามิถุนายนหกห้าครับ
ครับผม
สิงหากันยาตุลาน้ำหอตุลาเนาะ
ครับผม
รอบที่เขาสองไป
ก็สิเข้าสองเดือนแล้วครับ
อืม ก็ถือว่าบ่ขึ้นดีก็ถือว่าติดได้เนาะ
ครับผมบ่ขึ้นครับ
ท่านท่านตรวจไหมนี่
ยังไม่ได้ตรวจท้องครับผม
อืมเอามาพันตรวจเนาะ
ครับผม
หน้าโหนกนู่นโจโก้ครับ หูดำที่หูดำ หน้าขาไม่ดำเล็บ ซ้ายได้นะครับใช้ได้เล็บ นมโอ้โหนมเนี่ยตรงเลงครับ
ครับนมเริ่มไข่แล้วครับ
โอ้ยนมนั่นตัวนี้นมไข่ตัวนี้ไหม
แมนครับผม
โอ้พี่น้องนมไข่แล้วนมเริ่มมัน เป็นก้อนไอ้มันเป็นเต้าหรอไหม
ครับ
นมเป็นเต้าแล้ว ด้านหาง ด้านดากสูงเท่าไหร่เหนือ ร้อยห้า
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบครับ
ห้าสิบขึ้นเนาะ
แมนครับ
มีห้าสิบขึ้นเหรอครับเนี่ยห้าสิบห้าขึ้นซ้ำแม่นี่ นี่ครับดากหางเครื่องดำปิดเลยครับนี่ ฝ้อยหางกับหอดประมาณเครื่องแข้งกายเครื่องแข้งลงไปเนาะ แต่ว่านมโอ้นมไข่เดี๋ยวเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นสางน้ำนมเดี๋ยวครับนี่สางน้ำนมแล้ว บ่หนานู่นโจโก้ครับ หนานู่นโจโก้ แดงนี่แดง เหยียบสีแสบตาเลยนี่แดงก็แสบตาแล้ว
ครับผม
นี่ครับอ่ะ เล็บใส่ได้เนาะ
ครับผมเล็บซ้ายได้ครับ
บ่มีสงบ่มีเสียนมงาม เฮ็ดเริ่มสร้างน้ำนมแล้วแม่นี่ นี่ครับ ผ้ายังบ่อ้อมเนาะ นี่ครับด้านหน้าด้านตาเพิ่นเนาะครับนี่หน้านู่นโจโก้ ชีพหูดำหน้าขาดำครับ เครื่องดำ สูงร้อยห้าสิบบวก
ครับผม
อาจสิวัดดีๆได้ร้อยห้าสิบ กลัวๆผมแล้วครับเอาเอา บอกน้อยๆไปเนาะพี่น้องใครพี่น้องมาวัดเอา
ครับผม
เอามา มาเบิ่งมาต่ออยู่ขอบแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าบัดนี้เบิ่งโตต่อไปแล้วนะพี่น้องเนาะ เบิ่งยางรวดเร็วเลยครับมื้อนี้
มาหวาน ลุก
เบิ่งแม่หวานติ โอ
ซื้อหวาน
้ ไม่ ลุกขึ้นใหญ่กว่าหมู่บ่นี่เพิ่นนี่ ไม่หนา หนาโหนกนู่นคักเลยตัวนี้เนาะบ่ หนาโหนกนู่นโจโก้ โบดเข้าไปหลายครับหัว หัวติดโบดหลายหนาขาดำครับ
แม่นี่ทับแล้วเรียบร้อย
มีทับยังครับนี่
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับไอ้มดเอ็ก
โอ้ปะโถ ถ้าพอพันดังเลยตัวนี้ไหม
ครับผม
ไม่ยิ้มนี่แม่ใหญ่ๆใส่หมดเอกเข้าไปนี่ครับออกมามันสิบ่อะนะอีนี่ <laughs> เพี้ยนมน้ำนมน้ำจะลูกเพิ่นน่ะ ทับเจ็ดตุลาคมทับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตัวเนี่ย
ครับผม
อืม ทับเจ็ดตุลาคมกำหนดคลอดไว้สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าปีหน้าครับช่วงลงหน้าเนาะ
ครับผม
พี่น้อง รุ่นลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับนี่ นี่ครับเจ้ามดเอ็กซ์นะครับ นี่ครับหมดเอก ในท้องเพิ่นนี่เนาะ
ครับผม
ได้ผัวฝรั่ง บันนี้เปิดแล้วไว้จักบาทครับราคาเปิด
แม่นี่เปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับผม
เอาครับแม่บอกไงเปิดไว้เจ็ดสิบห้าด้วยครับ เจ็ดหมื่นห้าพันนี่สูงหลายไปไหนเนาะครับความสูง
แม่นี่สูงร้อยหกสิบครับถ่วมหัวผม
อ๋อครับแม่นี่ร้อยหกสิบเด้อพี่น้องเด้อพูด ปานภูเขาบังแดดได้เลยเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องเกี่ยวเขาดำหน้าอยู่นี่ฮ้อนๆนี่เอาแม่ดึงดูแม่นี่มาบังแดดไว้ เอานมดีเด้อครับนี่นมดีเด้อนี่พูดละ
นมสี่เต้า
นมสีเต้าเล็บเบิ่งเล็บครับเล็บ เล็บก็ถือว่าใช้ได้เนาะเล็บสวย
ครับผม
อ่านี่เด้อครับเล็บอ่ะนี่ประมาณนี้ครับ โอ้ยเกาไห่เบิดเทเลอเลยหรอ เพิ่นมีแห้งเสร็จแล้วนี่เนาะ
เซ็ตไห้ซุ้มือครับนี่
เออ แดงเสียบตาดิครับแม่นี่สองแม่นี่ มันเสียบตาดิสมนี่เนาะ
ครับผม
เบิ่งโค่นหางไม่เยี่ยมโค่นหางไงครับบัด
เอา สวยเอาเดินโชว์ก่อน
โค่นหางไงเครื่องดำล่ามเลยครับ
นางโชว์กันนางโชว์
ล่ามเลิก
นางโชว์กัน อืม
นี่โอ
เดิน้สวยครับ
ย มองมักมองหักเพิ่นก็ คุณดีนี่แล้วตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่บ่ฟึดบ่ฟัดนี่
ครับผม
บายเล่นได้ ซื้อไปลูกเต้าจูงกินหญ้าได้พี่น้องนี่
ครับผม
อ่ะพี่น้อง ท่านใดที่มองหาแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ค่ายครับซื้อไปเอานอเอาแนวมันใหญ่ๆสิเนาะ
ครับผม
เอาลูกปันลูกแจกหลานต่อไปนะพี่น้องเนาะนี่ครับ แม่นี่นาพิจารณาอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ นี่แม่นี่มันใหญ่ไหมครับเอาควบใหญ่ไปก่อนบัดนี้ลูกเพิ่นทับไว้ให้นี่ สี่ใบศูนย์กับหกพี่น้อง ขั้นแมนมันได้ ลูกสี่ใบได้ลูกตัวแม่นี่เนาะ
ครับผม
ว้ายนางถนับเงินเลยแล้ว แต่ <laughs> ลูกตัวแม่ น่าหนาจากน้อยนี่มันสิบ่ใหญ่คือแม่อยู่บ่ น่าหนาจนๆคือพอเพิ่นนี่โอ้ยโอ้ย อ่ะครับสูงร้อยหกสิบบวกเนาะ
ครับผม
จังได้ก็บวกเพิ่นนอกตั้งโจโก้ แข้งขาไม่นี่ยืนตรงดีนะครับนี่ ยืนตรงยืนงาม อืม ทับซีวายไปเด้อพี่น้องโค่นหางใหญ่ครับพี่น้อง แต่เพิ่นคุ้นดีดีครับ
รูปได้ทุกมองครับ
บ่ตื่นบ่ถ่วงคนเลยแม่นี่เนาะ
ครับ
เพื่อได้ไปก็ดีน้ำอยู่ดอกใจน้ำอยู่ครับนี่เพื่อได้ไปก็ได้
รูปข้อเห็นแต่เบิดขึ้นครับ
ก็ ก็ขอให้ได้ลูกแม่เด้อครับเอาเบิ่ง หูเบิ่งเขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งเล็บเบิ่งขานะครับเนาะใส่กำไลขาเห็นไหมครับนี่ใส่กำไลท้องพุ่นน่ะ หน้าขาดำครับ แผ่นหลังนี่ บ่ต้องห่วงครับว่างผ้าเขาบึ๊บ
<laughs> บ่มี
ยางบ่ตกเลยครับ
บ่มีเฮีย
บ่มีเหี่ยวมีตก ด้านนี้ย้อนแสงก็เห็นเบิ่งสุด้านนะพี่น้องเนาะเบิ่งรอบๆไป หาตำหนิมัน ผู้ใดตา ไอ้จังไดมีเห็นตำหนิหม่องไหนนะครับว่ามาเลยครับนี่นั่งเพิ่นเห็นตำหนิเนาะ นั่งเพิ่นเห็นตำหนิเนาะครับเนาะนี่ครับออกไกลๆจักน้อย อยู่ใกล้แล้วมันเต็มจอครับนี่มันตัวใหญ่ตัวสูง เอาราคาอีกตัวนึงครับราคาอีกทีนึงเมียนี่เท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นห้าพันครับผม
อ่าเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะเช็คราคารอบนึงนะครับเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับผม
ทองซีไว้เนาะครับเนาะทับไว้วางวันที่เจ็ดตุลาคม
ครับ ครับผม
อ่า บัดนี้แม่ทองราคาเท่าไหร่ครับแม่ทอง
แม่ทองหกสิบห้าครับผม
แม่นี่หกหมื่นห้า
ครับผม
ทองกับ
เอส เค
เอส เค ตระกูล เอส เค นะครับนี่ เอส เค ห้าเก้าสี่แม่นี่เนาะ
ครับผม
ทองลูกใดครับผมลืมถามลูกใดในทองนี่
แม่นี่ลูกสองครับในท้อง
เอาแม่นี่ลูกสองแม่นี่เด้แม่นี่เด้
ลูกสามครับในท้อง
แม่นี่ลูกสามในทองนะครับ
ครับผม
แม่นั่นงัวสาว
แม่สาวครับผม
เปิดไปอยู่สี่สิบเก้า
ครับผม
มักแม่ใดพี่น้องทักมาหาอันเอาคอมนี่เนาะ
ครับผม
เอาสุดท้ายท้ายสุดขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแบบนั้นต้นนะครับเนาะก็ขอให้เราๆสวยๆรวยๆขึ้นเสมอเสมอนะพี่น้องเนาะ เงินทองเหลือใส่อังทงครับ อย่าลืมนะครับฝากกดท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังพันกดติดตามครับกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆออกมานะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดมานี่อนันต์ออนทัวร์ กับหอยคอมนะครับเนาะ
ครับผม
พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ